มื้อนี้ต้อก็มาเติมน้ำมันเนาะค่ะ มาเติมน้ำมันรถสิไปเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะทุกคน เราจะไปเข้าป่าหาเห็ดกันจ้า มาเติมน้ำมันค่ะ น้ำมันประเทศนี้เฮาต้องเติมเองนะคะ บ่มีเด็กปั๊มเด้จ้ะ บ่มีเด็กปั๊มคือประเทศไทยเฮาเนาะจ้า เติมเอง ทำเอง บริการเองทุกอย่างค่ะ อากาศตอนนี้ก็หนาวเย็นมากค่ะ 2 องศานะคะทุกคน 2 องศา ต้อก็สิพาทุกคนเข้าป่าหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ มาตากแห้งเนาะจ้า ไปกันค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าแล้วค่ะทุกคนเนาะ มาหาเก็บเห็ดไปตากเนาะจ้า มื้อนี้ต้อก็สิหาเก็บตามริมถนนนี่เนาะค่ะ ตามริมถนน เพราะว่าตอนที่ต้อขับรถมาน่ะ เห็นเพิ่นกำลัง สามสี่คนเพิ่นกำลังจับกลุ่มกันล่าสัตว์อยู่เนาะค่ะ ต้อก็เลยสิบ่เข้าป่าใหญ่ค่ะ บ่เข้าไปในกว่านี้ค่ะ คือเก็บนำสายทางเลยเนาะค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิเข้าไปเอาเบิ่งจุดหม่องที่ต้อเคยเอาเนาะค่ะ ว่ามันเคยหลายเนาะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วค่ะ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ คือเก่าล่ะค่ะ หลังหิมะตกตั้งแต่ตอนนั้นบ่เคยมีแดดจักเทื่อค่ะ สวีเดนค่ะ เก็บเห็ดไปตากก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วค่ะ เก็บนำกันค่ะ เก็บอันต้อก็สิเอาไปตากไว้คือเก่าแล้วเนาะจ้า กันบ่มาเก็บเห็ดกะ อันนั่งแต่อยู่เฮือนเฮ็ดแต่กินนะคะพี่น้อง กินได้เบิดมื้อเบิดเว็น ต้อนะ อากาศก็มืดค่ะ เห็ดก็สิเหลียวหาเห็นยากๆ อยู่ดอกเนาะจ้า มันกรอบเนาะ มันเปียก มันชื้น มันกรอบ ต้อก็สิไปตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะ ต้อก็คุยกับพี่สาวต้อเมื่อกี้นี่เองค่ะ เพิ่นว่าร้านซื้อเห็ดเพิ่นสิมาที่มื้อนี้ว่า โตมีเห็ดไปขายบ่พะนะ ต้อเลยว่าต้อบ่มีดอก ต้อเก็บเห็ดไปตากซื่อๆ เพิ่นสิเข้าป่าไปเก็บเห็ดขายนะคะ เห็ดก็บ่ค่อยมีดอกเนาะจ้า ก็สิมีได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ อากาศตอนนี้ก็ 2 องศาเนาะค่ะ 2 องศา อากาศเย็น แต่ร้านเพิ่นก็ซื้ออยู่เนาะ แต่แถวบ้านต้อเพิ่นปิดแล้ว ต้อก็บ่อยากไป ขี้คร้านไป ถ้าหาซื้อหาเก็บมันก็พอได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ขี้คร้านแล้ว เห็ดเหลืองก็มีอยู่ ได้ไปตากอยู่เนาะค่ะ นี่จ้ะ ต้อก็สิไปตัดขาอยู่บ้านเนาะ หมู่เน่าก็มี หมู่บ่เน่าก็พอได้อยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ เอาไปตากก็แห้งอยู่เด้ เอาไปตากใส่พัดลม เป่าวืดๆ 3-4 มื้อก็แห้งแล้ว เห็ดอันนี้บ่งามว่ะ ป่านี่บ่งาม มันอยู่ สิได้เห็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อเนาะ คือหายากแท้ คันเห็นก็งามอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าเย็นคัก โอ้ย มือเย็นจ้อยๆ ค่ะ ต้อบ่ได้เอาถุงมือมานำ แต่ว่าคันเย็นๆ จั่งซี้ เก็บไปเก็บมา มันก็สิมือชาไปเองดอกค่ะ มือก็สิชา พอชาแล้วก็บ่ฮู้จักคำว่าหนาวนะคะ แต่เก่าเห็ดแถวนี้สิหลายหลาย สงสัยคนมาเก็บค่ะ เพราะว่ามันติดถนนเนาะ มันริมถนน พี่น้อง ต้อเห็นเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูสวีเดนจ้า ครั้งแรกที่เห็นค่ะ เห็ดหูหนูบ้านเฮาคักๆ นี่ล่ะเนี่ย เบิ่งแหน่จ้า เพิ่งเห็น เพิ่งเคยเห็นค่ะ เบิ่งแหน่ เออ เคยเห็นแต่เพิ่นว่าไปหาเก็บเห็ดหูหนูเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้อถ่ายรูปไปเช็คเบิ่งก่อนเนาะค่ะ แถบนี้ต้อสิมาเก็บเห็ด เห็ดทัดประจำเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่เข้ามาจักเทื่อเนาะ บ่ว่าแต่ปีนี้ล่ะค่ะ 2 ปีแล้วบ่ได้เข้ามาหม่องนี้ เพราะว่านั่น หาเก็บแต่หม่องอื่นน่ะจ้ะ ค่ะ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียดาย เสียดายอันนั้น บ่ได้เก็บไปขายเนาะค่ะ ก็เก็บไปขายช่วงนี้ ราคาดีเป็นตาหน่ายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ราคาดีเป็นตาหน่าย สามีก็บ่เอานำค่ะ สามีก็บ่เล่นนำ ถ้าเก็บมันต้อง มันน้ำหนักดีนะคะ เพราะว่ามันเปียกน้ำหนักมันดี ก็มันยังมีเห็ดให้เก็บอยู่เนาะจ้าพี่น้องขา ต้อก็เลยมาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง เก็บให้เบิ่งแล้วก็เอาไปตากนำค่ะ ได้สองประโยชน์นำค่ะ เห็ดอ่อนๆ อยู่ เบิ่งค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่เพิ่นก็จะเกิดเนาะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นคู่แฝดของเห็ดทัดเด้ค่ะ ตัวนี้หัวมันจะเป็นวุ้นๆ ค่ะ มันจะเป็นคู่แฝดของเห็ดดำเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นวุ้นๆ เป็นคู่แฝดนะคะ ตัวนี้ค่ะ เห็ดคู่แฝด ดูดอกนี่ ดูดอกนี่ค่ะทุกคนค่ะ จ้า ต้อเกือบบ่เห็นเขาไหม เบิ่งนะจ้ะ อย่างงามเลยค่ะ อย่างสวยเลย มันก็สิบ่หนา บ่หนาเนาะจ้ะ บ่หนา แต่ว่าก็พอได้มาหาเก็บม่วนๆ ถ้านั่งแต่อยู่ในบ้านก็มีแต่เฮ็ดแต่กับข้าวกินเนาะจ้ะ ต้อนี่สิเป็นคนกินเก่งที่สุดเลย เรามันคนป่าคนดง บ่แม่นคนเมืองคือเขา <laughs> คนป่าคนดง เข้าป่าเข้าดงค่ะ คันได้เข้าป่าเข้าดงละมักหลาย ชมธรรมชาติ พู้นเห็ดกลุ่มหนึ่งก็อยู่พู้น ต้อสิทันได้ขึ้นไปเอาดอกเนาะ ต้อสิพาพี่น้องหันมาทางนี้ก่อน เลี้ยวไปทางนี้จั่งอวยกลับคืนมา อุ้ย เอาดอกนี้ก็นะ นี่คือสง่างามแท้ อือฮือ นะ นี่จ้ะ อวยมาก็มาพ้อนี่ เหมือนเดิมค่ะ เก็บแล้วก็ไปนั่งตัดขาเม้าท์มอยกันอยู่บ้านเนาะจ้า เหมือนเดิม ถ้าต้อบ่จกเอาพี่น้องก็สิบ่เหลียวเห็นนะคะ มันอยู่ในหญ้า มันอยู่ในหญ้าก็เห็นยากๆ ก็สิค่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วนะคะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ เก็บเอาทีละดอกนะจ๊ะ มันบ่หนา มันไม่หนา ดอกก็ดอกใหญ่อยู่เด้ โอ้ย มันก็กรอบแฮง เบิ่งค่ะ หนาไม้ เก็บแป๊บเดียวก็ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ ได้หลายเติบ ต้อเอาถุงใส่ตะกร้ามา เอาถุงใส่ตะกร้านำ ดึงเอาค่ะ ขายาวอยู่ ถึงจุดนี้แล้ว นี่ค่ะ นี่แต่เก่ามันสิเป็นพืชจังซี่หม่องเนี่ย แต่ปีนี้มันก็คือว่าเนาะค่ะ มันบ่เป็นพืชให้จ้ะ ปึ๊บ เก็บกันไปม่วนๆ เนาะค่ะ เก็บไปม่วนๆ ต้อก็สิค่อยๆ เว้าไปดอกเนาะ บ่เว้าแฮง นี่ค่ะ คุ้มหนึ่ง ป๊าด อย่างสวยเลยค่ะ คุณ ได้ใจ ได้ใจอยู่ค่ะนี่ เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากได้จังซี่เนาะ อุ้ย ขอโทษทีค่ะ มือไปตำกล้องจ้ะ มือไปตำกล้อง นึกว่าป่านี่สิแบบว่าเป็นพืชจังซี่ให้เก็บนะคะ มันก็คนเข้ามาหลาย ก่อนหน้านี้คือตอนร้านค้าเขาทันได้ปิดนะ คนก็เก็บหลายเนาะค่ะ คนเก็บหลายเสร็จแล้วมันก็เลยบ่มีเป็นพืชให้เก็บ คันอยากได้เป็นพืชอีหลีก็ต้องไปในป่าฮกๆ แล้วก็ป่าในเนาะค่ะ ป่าลึกเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะ สวย ต้อก็สิเอาไปให้สามีลั่นสะตัดขาซอยคือเก่า จ่มให้ต้ออีกล่ะค่ะ จ่มเป็นเป็นเดี๋ยวเนี้ย เธอเก็บมาหยังหลายแท้ บาดเด้ เพิ่นอยากใช้เวลานั่งเบิ่งแต่โทรศัพท์เพิ่นน่ะนะคะ ยามมื้อแลงเดี๋ยวเนี้ย นั่งจิบจักหน่อย จิบน้ำแก้กระใสเพิ่นล่ะค่ะ ยามมื้อแลง ใครแน่อยู่ มาจุดนี้บ่ผิดหวังอยู่ค่ะ ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆ ได้หลายอยู่ ต้อสิพาทุกคนอวยเข้าไปทางเบิ่งทางใน มันสิมีให้เก็บบ่ค่ะ ทางในหม่องหั้น คันคนเข้าไปหลายก็บ่ได้คือเก่าล่ะ แต่ว่าต้อสิเข้าไปลองเบิ่งเนาะจ้ะ ไปค่ะ ย่างเข้าไปในป่านำต้อเนาะ ใส่เสื้อผ้าหนาหลายก็ฮ้อน เทิงฮ้อนเทิงอันย่างยากเนาะจ้ะ เซฟตัวเองเกินไป นึกว่ามันสิหนาวนะจ้ะ ไป ย่างไปนำป่าข้างในนำต้อเนาะ มันเนี่ย อ่อนๆ อยู่ค่ะ เก็บไปนี่ต้อก็สิบ่ได้ไปตัดขาเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ต้อก็มีแนวเฮ็ดหลายอย่าง ต้อแม่นเอาไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่เน่านะจ๊ะ เอาไว้ให้มันนั่น เอาไปไว้ในบ้านก่อนเนาะ ให้มันหมาดๆ ก่อนจั่งนั่งตัดขา ให้มันแห้งๆ จักหน่อย จั่งนั่งตัดขา มันจั่งบ่เปียกเนาะจ๊ะ นี่มันหลายอยู่ จกเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ทางพุ้นก็มี ทางพุ้น พุ้นก็มี จกเอาเทื่อละดอก ก็มันคือกัน เบิ่งนะคะ พี่น้องเอ้ย เก็บไปเก็บมาแรกๆ มือก็เย็นดี ไปๆ มาเซาหนาวจ่อยเซาเย็น นี่จ้ะ เต็มอยู่ ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ อุ๊บ พอได้ไปตากอยู่ เก็บเอาแป๊บเดียวพุ้นจ้ะ ใกล้ได้เต็มถังแล้วแหม แป๊บเดียว มันดอกใหญ่น่ะจ้ะ ต้องรีบเก็บเอา เก็บเอาก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าอันมันมืดไว ต้อออกบ้านกะ 10 โมงกว่าแล้วเนาะค่ะ ตอนไปเติมน้ำมันกะสิ 11 โมงแล้วเนาะจ้ะ ออกบ้านสวย แม่นหน้าฮ้อนต้อกะนั่น ออกเวลานี่ หน้าหนาวต้อก็ออกเวลานี่ อยากให้พี่น้องได้เก็บเห็ด ได้เบิ่งเก็บเห็ด การเก็บเห็ดเนาะค่ะ ก็เข้ามันคนเดียวนี่ล่ะ บ่มีคนเข้านำก็ได้ <coughs> ให้พี่น้องเข้าเป็นหมู่ต้อแหน่เด้อ เข้าป่าเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เก็บจนกว่ามันสิเซาเก็บ จนกว่าสิเก็บบ่ได้พุ้นล่ะเนาะ เก็บนำกันไปกับต้อค่ะ เข้าป่าคนเดียวไปมืดๆ นี่ล่ะ บ่มีแสงแดดนำเพิ่นดอก อันประเทศสวีเดนเนี่ยจ้ะ ก็เห็ดก็เริ่มเกษียณแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ เอาไปตากได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตากได้อยู่จ้ะ แต่เฮาไปตากก็บ่เป็นหยัง ตากพัดลมคราวเดียวก็แห้ง บ่แม่นคราวเดียวหรอกค่ะ ก็ 4 มื้ออยู่ 4-5 มื้ออยู่ ก็ถือว่าแห้ง ต้อก็สิเอาไปผึ่งข้างในบ้านอีกค่ะ มันแห้ง แล้วต้อไปผึ่งใส่เวลาดังไฟนะคะ ธรรมดาแถบนี้มันสิหลายเด้เห็ดอะ ต้อสิมาเก็บประจำ แต่บ่ได้มานี่ 2 ปีแล้วเนาะ ย่างไปนำกันกับต้อจ้ะ ว่าสิพ้อกลุ่มใหญ่บ่ มีอยู่ค่ะ มีอยู่ อึ๊บ มีให้เก็บแล้วจ้ะ ก็สิพอได้อยู่เนาะ พอได้หยุมหัวอยู่ สกปรกก็ซ่างมันเนาะจ้ะ เอาไป มีเวลาหน่อย เรามีเวลาน้อย หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่พุ้น ต้อสิค่อยๆ ถอนเอาขาให้ได้ขายำ ขาเหลืองๆ ดูเห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองก็เต็มอยู่ สิเต็มถังแล้วค่ะ สิเต็มถังแล้ว ทั้งขี้ดินขี้หญ้า นี่จ้ะเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเราก็เก็บไปด้วย เอาไปตาก ตากไว้เมือบ้านเฮาเนาะจ้ะ มีเอฟซีเพิ่นแนะนำว่าเห็ดตากแห้งนี่มันก็เป็นในตระกูลของยาจีนนำนะจ๊ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็พอดีล่ะค่ะ ได้ตากแห้งไว้ก็สิได้เป็นยาจีนนำเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็ได้เนาะ เอฟซีเพิ่นมีแนวดีๆ ให้ เพิ่นก็แนะนำมาให้ต้อฟัง ให้ต้อได้ฮู้ว่าเห็ดนี่มันมีผลประโยชน์อีหยังแน่เนาะจ้า ไปค่ะ เก็บกันต่อค่ะ ในตรงจุดมุมนี่สิเน่าหลายอยู่ค่ะ อันอ่อนก็มี อันเน่าก็หลาย เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็อ่อนๆ เหลืองๆ งาม จุดตรงนี้ก็สิอยากอ่อนโตแล้ว แต่ก็บ่ถึงกับบ่ได้บ่เน่าเลยจ้ะ บ่เน่า เพิ่นสิเกษียณซื่อๆ เอาไปตากก็ได้สบายอยู่จ้ะ บ่แม่นสิได้เอากระถุงไว้นี่สติ คือเต็มถุงแล้วเนาะ คือถือตามาตาเดียว เบิ่งจ้ะ ถือมาตาเดียวซะแล้ว บัดยามเต็มแล้วเพิ่นสิคร้านออกป่า ขี้คร้านออกไปหารถ โอ้ยเนาะ ต้อเอ้ย เจ้าก็บ่เอาหยังมาเผื่อแน่เนาะ ลาไปก่อน ไปสวยที่บ้าน อยากให้พี่น้องได้เก็บเห็ด ได้เบิ่งเก็บเห็ด การเก็บเห็ดเนาะค่ะ ก็เข้ามันคนเดียวนี่ล่ะ บ่มีคนเข้านำก็ได้ <coughs> ให้พี่น้องเข้าเป็นหมู่ต้อแหน่เด้อ เข้าป่าเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เก็บจนกว่ามันสิเซาเก็บ จนกว่าสิเก็บบ่ได้พุ้นล่ะเนาะ เก็บนำกันไปกับต้อค่ะ เข้าป่าคนเดียวไปมืดๆ นี่ล่ะ บ่มีแสงแดดนำเพิ่นดอก อันนี้นะ ประเทศสวีเดนเนี่ยจ้ะ ก็เห็ดก็เริ่มเกษียณแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ เอาไปตากได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตากได้อยู่จ้ะ แต่เฮาไปตากก็บ่เป็นหยัง ตากพัดลมคราวเดียวก็แห้ง บ่แม่นคราวเดียวหรอกค่ะ ก็ 4 มื้ออยู่ 4-5 มื้ออยู่ ก็ถือว่าแห้ง ต้อก็สิเอาไปผึ่งข้างในบ้านอีกค่ะ มันแห้ง แล้วต้อไปผึ่งใส่เวลาดังไฟนะคะ ธรรมดาแถบนี้มันสิหลายเด้เห็ดนะ ต้อสิมาเก็บประจำ แต่บ่ได้มานี่ 2 ปีแล้วเนาะ ย่างไปนำกันกับต้อจ้ะ ว่าสิพ้อกลุ่มใหญ่บ่